การเดินตอนเช้าอย่างมีสติ เทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันไปพร้อมๆกับฝึกฝนทักษะการตระหนักรู้ได้แก่การเดินตอนเช้าอย่างมีสติ ผมได้พบปะผู้คนมากมาย ได้พูดคุยกันเรื่องกิจวัตรที่ทำให้สุขภาพดี แม้จะมีคนจำนวนมากที่เดินตอนเช้า แต่คนที่เดินตอนเช้าแบบมีสติ และทำสมาธิยังมีน้อยมาก สำหรับนักธุรกิจหรือแม่บ้านที่มีภารกิจยุ่งวุ่นวาย การจะหาช่วงเวลาส่วนตัวเพียงวันละ 15 นาที เพื่อทำสมาธิก็คงจะยากลำบาก จึงแนะนำให้ทำสมาธิไปพร้อมกับกิจกรรมสักอย่าง เช่น ระหว่างอยู่บนรถ ช่วงเบรกที่ทำงาน หรือตอนที่นอนแช่อ่างอาบน้ำก็ได้ ในบรรดาตัวอย่างทั้งหมด ผมคิดว่ากิจกรรมที่ทำง่ายที่สุดก็คือ การทำสมาธิไปพร้อมกับการเดินตอนเช้า หรือเรียกว่าการเดินตอนเช้าอย่างมีสติ แม้ว่าการฝึกสมาธิ หรือสมาธิอยู่มากมาย แต่จากประสบการณ์ตรงของผมเอง ขอแนะนำการเดินตอนเช้าอย่างมีสติ เพราะทำง่ายและทำต่อเนื่องได้มากที่สุด นี้ต้องไม่ทำไปพร้อมกับกิจกรรมอื่นๆที่ต้องใช้ความคิดไปด้วย เช่น การฟังข่าว หรือบทสนทนาภาษาอังกฤษ ขอให้รวบรวมสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ก่อนอื่นขอให้เงยหน้ามองฟ้าและสัมผัสกับความสดชื่นอย่างตั้งใจ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจัง ชื่นใจ สบายใจจัง อากาศดีจริงๆ ได้หายใจสูดอากาศสดชื่นเต็มปอด รู้สึกดีต่อสุขภาพมากเลย จากนั้นลองเดินให้จิตอยู่กับก้าวเดินทีละก้าวละก้าว แบบการเดินสมาธิดู การเดินเท้าขวาออกมาก่อน แล้วตามด้วยเท้าซ้าย แขว่งแขนขวาขึ้น รับความรู้สึกจากพื้นถนนที่ถ่ายทอดจากขึ้นมาสู่ฝ่าเท้าขึ้นมา หรือไม่การชื่นชมธรรมชาติไปด้วยระหว่างการเดินเป็นต้นว่า ลมพัดมาชื่นใจ พระอาทิตย์สาดแสงลงมาช่างอบอุ่นจัง มวลแมกไม้สวยงาม ได้ยินเสียงน้องนกจิ๊บจิ๊บด้วยนะ จะว่าไปมีเสียงแมลงด้วย ดอกไม้เริ่มผลิบานแล้ว หรือผิวน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับเหล่านี้เป็นต้น การฝึกสมาธิด้วยการนั่งสมาธิอยู่ภายในห้อง หรือเรากำลังหันมองดูตัวเองอยู่ จึงมักมีเรื่องไร้สาระผุดขึ้นมาได้ง่าย แต่การรับรู้เรื่องไร้สาระ แล้วดึงสติกลับมาที่เดิม ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการเดินตอนเช้าอย่างมีสติ จะเป็นการฝึกการรับรู้สิ่งภายนอกรอบกาย เช่น ท้องฟ้า อากาศ แสงอาทิตย์ หรือธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามปกติ ประเด็นสำคัญคือ ต้องรับรู้และสัมผัสถึงความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความสดชื่น สดใส ความสวยงาม ความผ่อนคลายให้ได้ ณ เวลานั้นเซโรโทนินจะหลั่งออกมา ตัวเรากำลังมองท้องฟ้าอยู่ นี่คือตัวเราที่รู้สึกว่ามันสวยงาม นี่คือตัวเราที่เรารู้สึกสดชื่นจากท้องฟ้าที่แจ่มใส ถ้าเราสามารถรับรู้ตระหนักถึง ประสาทสัมผัสหรืออารมณ์ที่ไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยอย่างปกติ เราจะค่อยๆโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขึ้นมาได้ ถ้าสะสมความสุขเล็กๆตอนเช้าจะได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าสวยๆจัง มีปุยเมฆ มีลมพัด สีขาว เย็น สบายจังเลย รับรู้ถึงสิ่งรอบตัวไปทีละอย่างละอย่าง อยู่กับปัจจุบัน บางทีนกบางตัวที่เราไม่เคยเห็น เราก็ได้เคยเห็นว่า อ๋อ แถวนี้มันก็มีนกแบบนี้ด้วยเนาะ เดินตอนเช้าอย่างมีสติ เราจะรับรู้ถึงเซโรโทนินได้อย่างเต็มที่ รับรู้ถึงความรู้สึกที่สดชื่น สวยงาม เปรียบได้กับการเก็บเหรียญในความสุข เก็บทีละเหรียญละเหรียญละเหรียญ ความสุขเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ เดินวันละ 15 ถึง 30 นาที ถ้าเปรียบเป็นเหรียญ1เหรียญ คุณเก็บได้100เหรียญ คุณจะมีความสุขขนาดไหนนะ ระหว่างเดินเหมือนคุณมีเครือข่ายความสุขสดชื่น ค่อยๆเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนคุณได้คอลเลกชันแห่งความสุข แกนสุขภาพด้วยการเดินตอนเช้า เดินตอนเช้าทุกวันจะช่วยลดระดับสุขภาพให้คุณด้วย คุณเดิน 30 นาทีได้สบาย แล้ววันหนึ่งคุณเดิน 20 นาที คุณรู้สึก ปวดบริเวณบั้นเอว นั่นแสดงว่าสุขภาพคุณต้องเป็นอะไรสักอย่างจริงไหมครับ ถ้าคุณเดินไปรู้สึกว่าการประชุมนี่มันไม่น่าภิรมย์เลย แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว สมาธิคุณกระเจิง คุณไปอยู่ความเครียดที่คุณได้รับ นี้รู้สึก ไม่สบายเลย ไม่อยากเดินตอนเช้า แสดงว่าคุณกำลังไม่สบายอยู่ ถ้าคุณสุขภาพคุณเริ่มมีปัญหา คุณอาจจะต้อง นอนให้พอ งานหนัก พักมั่งนะ คุณก็คงจะเบาสบายขึ้นจริงไหมครับ สามารถสัมผัสถึงความสุขได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่บนรถ กินกาแฟ อยู่ในยิม คุณสัมผัสมันได้ตลอดเวลา การสร้างเอาต์พุตของความสุขเล็กๆในตอนหน้านะครับ